อุ้ยมาอะไรกันเนี่ยต่อสำเร็จแล้วจริงๆเหรอเนี่ยตัวต่อพันปีเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆนะเนี่ยนะ ของที่ไม่เคยมีใครต่อได้เลยตั้งแต่ค้นพบมันที่อียิปต์ตอนต้นศตวรรษนะเนี่ยโอ้โหแย่ กูจะจับหัวดิ
คุณปู่
โอ้แล้วเจ้ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าเนี่ยอย่างเช่นจู่ๆก็หัวดีขึ้นหรือว่ามีพลังเพิ่มมากขึ้นเนี่ยรู้สึกบ้างไหม
ไม่มีอะไรนี่ครับทำไมอะครับ
ก็นี่ไงมันเขียนไว้ที่กล่องไงว่าผู้ที่รวมค่าเป็นหนึ่งได้จะได้พลังแล้วก็ปัญญาแห่งความมืดไง
โอ้จริงด้วยผมสมหวังเรื่องหนึ่งแล้วล่ะ ผมได้เพื่อนแล้วครับ
อ๋อเหรออ๋อเพื่อนอย่างนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยเปล่านะมันไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะปัญญาและพลังแห่งความมืดมันคืออะไรกันแน่นะ ขออย่าให้มันเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาเลย
เสนอตอนนักเล่นเกมวายร้ายกับดักแห่งนรก
แต่คุกเหรอไม่ได้หรอกใครจะทำได้เนาะจะให้หนีออกไปจากที่ได้ไงเล่า แม่ของสาวจิโร่เหรอ มีแต่เจ้านั่นเท่านั้นแหละ
พูดอะไรอย่างนั้น ฉันจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ อย่าแล้วมีคนหนีออกไป
มันคงอยู่แถวนี้ล่ะแยกย้ายตามหาเร็วครับ
คนร้ายมีชื่อว่าเทสึโอะหรือฉายามันคือเจ้าแม่นเทสึมีคนเห็นมันว่ามันมีอาวุธติดตัวด้วยคอยช่วยระวังให้ดี
ที่จริงน่าจะเรียกฉายาของเราว่าคุณเทสึมากกว่าเรียกซะน่าเกลียดเชียว
ว้ายจบแล้วจบแล้วจบแล้ว อ้าวยุกิ ขากลับไปหาที่แวะกันหน่อยมา
โอ้จริงด้วยถ้าอย่างนั้นนะไปเบอร์เกอร์เวิลด์ที่เพิ่งเปิดใหม่กันมาดีนะที่นั่นน่ะ
ฮะ
เห็นว่าแฮมเบอร์เกอร์ที่นั่นอร่อยมากเลยด้วยอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวก่อนสิพวกนายอ่ะ
อ้าวพระคุงที่เป็นแค่นักเรียนม.4 แต่กลับเสอะไปสมัครเป็นประธานนักเรียนและต้องตกอับไปเป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นกรรมการศิลปะเฮ้อพวกนายน่ะไม่รู้กันเลยหรือไงอ่ะว่าการไปที่อื่นระหว่างกลับบ้านมันเป็นการผิดกฎของโรงเรียนรู้ไหม
ฉันอยากลองไปเบอร์เกอร์เวิลด์เหมือนกัน
ไปกันเถอะนะครับ
นายเนี่ยนะ
นี่ทุกคน
ฮะ
เรื่องร้านเบอร์เกอร์วิลแถวงามวงวานนั่นน่ะนะคือ
อ้าวเปิดใหม่เหรอ
อันสืบไปด้วยกันมา
ล้อเล่นน่ะร้านนั่นน่ะมีข่าวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกจริงๆเพราะตั้งแต่เปิดร้านมาก็มีคนที่ท้องเสียแล้วหลายคนเลย
ฮะ เอา
ช่วยทางที่ดีอย่าไปเลยนะ
ฮะ
อาจารย์ก็เล่าให้ฟังไม่ใช่เหรอเรื่องโจรอุกฉกรรจ์ที่หนีออกมาจากคุกอะไรนั่นน่ะแถวเรือนจำคลองเปรมแถวๆนั้นน่ะ
ผู้ตายแล้ว
โอ้จริงด้วยใช่แล้วล่ะโจรอุกฉกรรจ์เห็นเขาลือกันทั่วเมืองเลย
โอ้ยไม่เห็นต้องกลัวเลยไปขอท่าสักนิด
แต่ว่าเห็นว่าคนร้ายมีปืนด้วยอ่ะ
ว่าแต่ว่ายูกิหมูเนี่ยดูนายไม่ค่อยสนิทกับอันสึเลยนะ
จริงด้วยดิเราไม่ได้กลับบ้านด้วยกันพักหนึ่งแล้วล่ะ
เหรอเอ๊ะเนี่ยรู้ว่า หวังว่ายายอันสึเนี่ยคงไม่ไปรับจ้างควงผู้ชายหลังเลิกเรียนนะ
ฮะ เฮ้ย
พูดได้อย่างนั้นเล่า
ฮะ
โรงเรียนเราน่ะไม่มีใครทำมาบ้างั้นหรอก
เหรอ
ใช่ใช่แล้วยิ่งงานสื่อด้วยยิ่งไม่มีทางใหญ่เลย
อันแน่สุนเสียมาเลยหน้าแดงหมดเลยเลยฮะโธ่นี่รู้ว่า
เออ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะอย่าคิดมากดิ
นาย อ่า
รับจ้างควงผู้ชาย อันสึเหรอไม่จริงหรอกอันสึต้องไม่ทำแน่แต่ว่าดูท่าทางอันสึก็ชอบตะลุงแก่อยู่เหมือนกันนี่นาหรือว่าเรื่องนี้ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ก็คนมันรักจะทำยังไงก็รั
เดี๋ยวก่อนนะอันสึ มิโอจะช่วยเธอออกมาจากเงื้อมือพวกเท่าหัวงูเอง
ก
<laughs> สมน้ำหน้าพวกแกในที่สุดฉันก็ได้เป็นอิสระสักทีหนึ่ง ต่อไปก็ต้องทำงาน <laughs> ไม่รู้สึกแบบนี้มานานแล้วตื่นเต้นดีจังเลย อะไรเนี่ย ทำไมไม่มีอะไร เป็นไปได้ยังไงต้องโถ่
ต่อไปเป็นข่าวด่วนครับ เมื่อคืนนี้ที่ธนาคารจิยาม่าในเมืองโดมิโนมีโจรเข้าไปงัดตู้เซฟ และได้เงินสดไป 30 ล้านเยนครับ
อืม
ซึ่งคนร้ายที่เป็นคนงัดตู้เซฟลับธนาคารรายนี้คาดว่าจะเป็นคนเดียวกับคนร้ายที่แหกคุกออกมาเมื่อวันก่อนจากสถานกักกันโดมิโนที่มีชื่อว่าทาซากิเทสึ
อืม อืม อืม
ซึ่งขณะนี้กำลังตรวจสอบกันอยู่
โอ้ยพูดไปเล่นไปได้ ฉันไม่ได้เอาไปสักหน่อยนึงแต่ว่ามีตู้เซฟลับอยู่ด้วยเหรอมันอะไรกันเนี่ยทำไมไม่รู้เนี่ย
แล้วก็นะมันยากมากเลยไม่ว่าจะยังไงก็เคลียร์ไม่ได้สักทีหนึ่งไปที่บ้านนายแล้วทำให้ดูหน่อยสิ
ได้ดิ
แม่ดีจังเลยมิโฮไปด้วยสิ
มิโฮะ
อ๋อจริงด้วยขอโทษนะวันนี้ไปไม่ได้แล้วอ่ะ
พวกเราช่วงนี้กำลังยุ่งมากเลยพยายามอย่ามาชวนเขาได้ไหมเอาล่ะไปกันเถอะมิโฮะเร็วเข้า
ไปก่อนนะ
อ้าวมิโฮจัง
ไม่โฮะไม่โฮะละไปเถอะ
โอ้
ในที่สุดมิโฮก็ไปรับจ้างควงผู้ชายด้วยเหมือนกันโลกนี้ชักจะเหลวแหลกไปกันใหญ่แล้วแม้แต่วินมอเตอร์ไซค์ยังไม่เว้น
โจโนอุจิไหนฟังนะมิโฮจังน่ะไม่มีทางไปทำเรื่องแบบนั้นแน่นอนถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ทำไมงั้นฉันจะเชือดนายเดี๋ยวนี้แหละ
เหรอ
ใช่แล้วล่ะโจนาอุจิเสียมารยาทจังเลยอ่ะ
พวกนายนี่มันอ่อนหัดจริงๆนะนายไม่รู้หรอกเหรอ วันนี้ยายอันสึซื้อข้าวกล่องอะไรมากินก็ไม่รู้เป็นข้าวกล่องเพิ่มพลังสุดหรูเชียวนะนายเชื่อหรือเปล่าเป็นข้าวกล่องที่พวกเราไม่เคยได้ลิ้มรสเลยสักครั้งหนึ่งนั่นก็หมายความว่าอย่างนั้นน่ะมีเงินยังไงเล่ามีเงินแน่นอน
ฮะ เฮ้ยสงสัยจะบ้าอะไรหมอนี่ข้าวกล่องเพิ่มพลังในฝันได้เหรอไม่สินะคนอย่างมิโฮจังไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนเฮ้ยแต่ว่าเตือนจะถูกล่อลวงไปก็ได้ไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยแต่ว่าโรงเรียนเราไม่มีคนแก่ที่รวยๆซะด้วยสินะและถ้าไปเจอเข้าก็คงจะอดที่จะหลงเสน่ห์ไม่ได้เฮ้ยอะไรกันเล่าไม่สิไม่สิไม่เฮ้ยแต่ว่านี่มันอะไรกันเนี่ยโธ่อะไรกันเนี่ย
เป็นไง
อ๋อเจอตัวแล้วมิโฮจังตาสว่างสักทีเถอะนะฉันนี่แหละฉันคนนี้แหละต้องช่วยเธอออกมาให้ได้
โอ้ย บ้าที่สุดเลยวันนี้ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ฉันเล็งไอ้ที่มันดีกว่าเมื่อวานเอาไว้แล้ว <laughs> โอ้ยเม็ดยอดไปเลยสตาร์ไลท์มารีอันโตเนตเคยเอาประดับไว้ที่คอที่เอานี่ไปขายจะต้องสบายไปตลอดชาติแน่เลย
นอกจากนี้จากรายงานของกรมตำรวจเพราะว่าสตาร์ไลท์ของมาริอังโตเนตนั้นเป็นของที่ทำขึ้นมาถูกแหกตาแน่ๆเลย
อ้าวของปลอมเหรอเนี่ยโธ่
ส่วนอัญมณีอีก30รายการที่หายไปนั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตามจับตัวนายเทซิโอคนร้ายรายนี้อยู่อย่างเต็มที่ถึงแม้จะได้ของปลอมไป
โธ่จะมากไปแล้วจะคนอ่านข่าวจะพิญโยลุ่งสมัย <laughs> ที่เราขโมยมามีแค่เส้นนี้เท่านั้นมันหมายความว่าอย่างไงอ่านข่าวแบบนี้
เลิกแล้วฮอนดะข้าไปต้องกินไปเล่นบาสกันหน่อยเร็ว
ไม่หรอกวันนี้ฉันไม่ว่างนะปากิชนามีโฮจัง
อ้าว อ้าว
อะไร
อือหือ
ไปเถอะอีพี่สน
ถือกระเป๋าให้เลย
เขานึกว่าเราไปเยี่ยมผู้ชาย
นี่ หวังว่าคงไม่หาว่าฮอนดาคุงไปรับจ้างควงผู้ชายด้วยนะ
ไม่หรอกเป็นไปได้เจ้านั่นต้องไปควงเศรษฐีนีต้องใช่แน่
โถ่เว้ยคิดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยดิสามคนนั้นดูแปลกๆไปอ่ะ
ทีนี้เราก็เริ่ม แผนสะกดรอยไป
นี่กระเป๋าหนักจังเลยอ่ะ
โอ้เหรอแม่มาถือให้นะ เบอร์เอ้ย
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรไปกันเถอะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ความรู้สึกไวเป็นบ้าเลยเอาละไป
ฮะ
เฮ้ย ที่เดียวมัน เบอร์เกอร์เวิลด์
เพราะอะไรอ่ะ
เชิญเลยคร
ค่ะยินัดีต้อนรับค่ะ
บยินดีต้อนรับครับเชิญเลยครับ
เอ้ย
ตายแล้ว
อืม
อันคือ
อ้าวทำไมเหรอ
เอานี่พวกเธอมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่อะฮะ
เย้ย
ความแตกเพราะจนได้แถมยังเป็นโจโนอุจิอีกเราไม่ควรให้คนปากบอลอย่างโจโนอุจิรู้เรื่องนี้เลยนะ
เย้ย
นี่พูดอะไรซะบ้างสิ
แม่พูดอะไรอย่างนั้นเล่าดูก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าทำงานพิเศษอยู่เนี่ยเรากำลังทุ่มเทแรงกายกันอยู่นะ
นี่นายโรงเรียนเราห้ามไม่ให้ทำงานพิเศษนะแต่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอทำไมทำแบบนี้ฮะ
เอ้ยอย่าพูดเลยนะโจโนอุจิฉันเองนะก็กลุ้มใจอยู่เหมือนกันนะขนาดไม่เป็นอันกินอันนอนเลยรู้ไหม แต่ว่านะฉัน
ก็แหมพี่เขาอยากไปซื้อเสื้อผ้าเยอะๆนี่นารักสวยรักงาม
ใช่
นี่พวกเธอ เนี่ยลูกค้าไม่ใช่เหรอน่ะรีบพาไปนั่งที่สิโธ่
ตายแล้วผู้จัดการ
นี่ นี่โจโนอุจิ เราไม่ควรมาที่ร้านนี้เลยว่ามาเพราะว่าดูท่าทางอันสื่อเขาจะโกรธด้วยอ่ะ
เหรอ สมทั้งหน้าแล้วนี่ตอนนี้เราก็ได้กำความลับของพวกนั้นเอาไว้เต็มกำมือ
เฮ้ยแต่ว่าน่ารักจังเลยเนอะชุดของอันสื่อ
สารวัตรตามมาติดๆ โอ้ย โจรเพิ่งหนีไปเมื่อกี้เนี่ยเจ้าเทสึหายไปไหนแล้ว เฮ้ย
ได้แล้วค่ะแฮมเบอร์เกอ
อันซึ
ร์ของร้านเราต้องใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆแบบนี้ถึงจะทานอร่อยมากๆเลยหรือว่าซอสพริกศรีราชาก็ได้
แต่ปากมากฉันไม่เอาแน่เลย
อันซึ
เอาสึกที่เธอ
เอาล่ะนี่ไม่รู้เรื่องที่ฉันมาทำงานที่นี่แล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ต้องปกปิดอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังเก็บเงินอยากจะเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จะไปอเมริกาตอนเรียนจบแล้วด้วยล่ะ
อเมริกาเหรอ
อเมริกาเหรอ
ฉันนะ จะไปเรียนเต้นรำที่นิวยอร์กเป็นความฝันของฉัน อย่าหัวเราะ
นี่ไม่หัวเราะเยาะหรอกนะเออเนอะเนอะโจเนอะอุจิคุงเนอะ
เอาเถอะเอาเถอะฉันเนี่ยไม่ไปบอกใครหรอกนะ ถ้าฉันบอกจะกินแฮมเบอร์เกอร์นี่10,000 ชิ้นเลยเอาแต่ว่านะ ร้านนี้เขาเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ที่มีแต่ ketchup อย่างเงี้ยเหรอไม่เข้าท่าไม่เข้าท่าจริงๆอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันเลี้ยงเอง
แม่อายุก็มากแล้วโอ้ยไม่
ดูสิยูกิ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่าทางไม่ชอบมาพากลนะ
ไม่จริงอ่ะโจรแหกคุก
หมายความว่าโจรแหกคุกอยู่ในร้านนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยผู้จัดการ
ไม่ต้องลนไปเมื่อเช้าเนี่ยเราเพิ่งได้รับรายงานมา แล้วพอดีเราผ่านมาตอนที่ตั้งแต่เตรอยู่ในเมือง ตอนนี้เราก็เลยกำลังหาตัวกันจระวันนะ
คือแล้วมีรูปคนร้ายไหมฮะ ผมเป็นน้องอาจารย์ยิ่งศักดิ์
นี่ไง
ดูเหมือนจะไม่มีนะ
เจ้านั่นฝีมือเรื่องปลอมตัวนี่เป็นยอดไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าจริงของมันหรอกนะ
ดีละถ้าอย่างนั้นก็จับมาค้นทีละคนเลย
ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะเจ้านั่นน่ะมีปืนอยู่ด้วยคนส่งเดชเจอปืนเราแย่
แล้วจุดเด่นของคนร้ายนะฮะ
โอ้ผู้จัดการน่ะ
ย้อนหลังไปเมื่อ3 วันก่อนตอนที่มันไปปล้นร้านเพชร
ไม่เข้มแข็งเลย
ไม่ได้ปะทะกับยามเข้ายามที่ล้มลงไป ใช้กระบองตีเข้าที่เท้าขวาของเจ้าคนร้ายที่กำลังหนีไปซึ่งรอยนั้นอาจจะยังอยู่ ให้เป็นตำหนิให้เราสังเกตได้
โอ้โหตำหนิเท้าขวา
ถ้าอย่างนั้นก็ใช้ไอ้นั่นได้ ไอ้นั่นน่ะ
อะไร
อะไรไอ้นั่น
อุ๊ยเสียงอะไรอ่ะ
เท้าขวาใครดมเหรอ
อุ๊ย
อะไร
ขอโทษค่ะ ขอดมหน่อยกลิ่นไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ดมเท้าขวา
ตุ่ๆเหลือเกิน
ของผมเป็นฮ่องกงฟู้ดครับ
เฮ้ยแค่ดูก็ใจสั่นแล้ว
อ๋อเหรอคะ
จริงๆเลย ทุกคนกล้ากันจังเลยอ่ะ
คุณคะ อย่าเอาเท้าขึ้นมาบนโต๊ะแบบนี้สิคะ ไม่มี ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้แน่
เฮ้ยมันทำอะไรของแกนางเด็กน้อย
โอ๊ยตายแล้ว
ขอโทษนะครับคุณลูกค้าอ้วน เรามีเหตุผลนิดหน่อยครับคุณลูกค้าหนวด
เฮ้ย มามันจะมากไปแล้วนะมันมาทำลายความสงบสุขของคนอื่นแบบนี้จะทำอะไรกันเนี่ยฮะบอกมาเดี๋ยวนี้อุ้ยตายโอ้โหมาตำรวจเหรอครับ
ดูบัตรครับ ขอโทษครับทุกท่านโจรแหกคุกที่หนีออกมาจากคุกโดมิโนอาจจะเข้ามาในร้านนี้ก็ได้
ว้าย
ดังนั้นจึงอยากจะขอตรวจสอบเท้าของทุกคนหน่อย
โอ้ วาย
เพราะว่าที่น่องของคนร้ายถูกกระบองยามตี
อ๋อนี่แหละครับ แล้วครับ
จึงน่าจะมีรอยหลงเหลือเป็นเขียวเป็นไหมเป็นฟกช้ำ
โอ๊ยอย่าเลย คือฉันเป็น
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับ
คือฉันเป็นอิสุกอิสัยนะคะ
ผมไม่ได้เอาเท้ามา
คนร้ายแหกคุกนะครับ
เฮ้ยน่าสนุกดีออกอ่ะ
เข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าตำรวจเมืองเนี่ยนั่นแหละที่ไม่ได้ความ ก่อนหน้านี้ก็มีคนร้ายแหกคุกมาทีหนึ่งแล้วแหกแล้วแหกอีก
นั่นน่ะสินะ
เรื่องนั้นมันก็จริงอยู่เดี๋ยวนี้แหกกันเป็นประจำ
คุณสารวัตรครับ ไม่มีเบาะแสของคนร้ายอย่างอื่นอีกเลยเหรอครับ
คืองี้ ตอนที่อยู่ในเรือนจำคนร้ายเคยเข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งเพราะว่ากินไข่เข้าไปแล้วเกิดอาการแพ้ไข่
อ๋อ
โอ้แพ้ไข่เหรอโถเอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นถ้ามีคนร้ายอยู่ในร้านนี้แป๊บเดียวก็รู้แล้วล่ะเพราะว่าขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ของเราใส่ไข่ลงไปเพียบเลยไข่แฝดด้วยล่ะ
มีด้วยเหรอฮะ อ๋อฮะ
อืม
รับรองได้เลย
เหรอ
โอ้
อะไรนะ แฮมเบอร์เกอร์นี่มีไข่ก็เหรอ
ใช่ไข่แฝด
จริงด้วยสิไม่ได้เหรอรู้สึกไม่ค่อยดีโธ่
ใครกินไข่เป็นคนร้าย
เอาละไปไล่ไปท่าทางไม่ค่อยจะดีนี่คุณนะฮะ ดูคุณนะไปฟังถอยไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นไง โอ้ไป
คาซึกิเทสึโอะแกถูกจับแล้ว โอ้ยรีบเรียกรถพยาบาลมาก่อนเร็วๆเข้าฉันยิ่งแพ้ไข่อยู่ โอ้ยแค่แพ้ไข่โอ้ย
โง่จังเลยฉันโกหก
อะไรนะ
แฮมเบอร์เกอร์ของร้านเราเป็นแป้งสาลี100%เต็มเลย
จะโอ้ยบ้าที่สุดเลยแล้วมาบอกว่ามีไข่โอ้ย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 
ไม่ต้องท้าหรอก
โอ้แรงเยอะ ไม่แพ้ไข่แล้วดินี่มันกระบองนี่นะจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องกับยามด้วยโอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ถ้ามีคนร้ายอีกคนหนึ่งนอกจากเราก็หมายความว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนร้ายรีบจับมันเร็วจับมัน เร็วสิจับมันเฮ้ยเจ้าบ้าเฮ้ย นี่มันรอยสัก รอยสักนี่มันเจ้าแมงมุมสาวจิโร่
โอ้โหแมงมุมด้วยเหรอ โอ้โหแมงมุม
แต่ขืนขยับนิดเดียวนะหนูนี่ไม่รอดแน่
ฮะนี่แก
อย่าปิดแน่นหายใจไม่ออก
คือแมงมุมสาวจิโร่หรอกเหรอยังไงกัน
โอ๊ย
ใช่แล้ว
อึดอัด หายใจไม่ออก
ฉันไปผ่าตัดแปลงเพศมานะและเข้ามาแฝงตัวทำเป็นคนดีอยู่ในเมืองนี้ จะเป็นเทสึ ไม่นึกเลยว่าแกจะมาที่ร้านแห่งนี้ของฉัน ถึงแกจะปลอมตัวแต่จะดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นแกแล้ว พอมานึกดูอีกทีมันก็แปลกเหมือนกันนะพอฉันบังเอิญไปเห็นตอนแกเข้าไปขโมยของอยู่พอดี เลือดในอดีตของฉันมันก็เลยเดือดพล่านขึ้นมา คนที่งัดตู้เซฟธนาคารและขโมยเพชรไปมันก็คือฉันคนนี้นี่เองล่ะน้องอาจารย์ยิ่งศักดิ์
โอ้ โอ้
จริงด้วยสินะก่อนที่เราจะไปขโมย2 ครั้งก็มากินแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านนี้เหมือนกันแล้วก็ไม่เห็น โรคภูมิแพ้มันกำเริบเลยนี่เราทำไมโง่อย่างนี้
ทุกคนหมอบลงให้หมด
โอ้เอามือออกไปหน่อย
อย่า
โอ้ย
สิ
โอ้ย
มือเหม็นจังเลยอะอย่าปิดปากนั่นโอ้
อันสึ
มนุษย์เราเนี่ยนะ
ยังช่วยหน่อย
พอมองไม่เห็นก็จะเกิดความกลัวจะส่งเสียงไม่ออกมาเลยล่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าปิดปากเหม็นมือเหม็น
มานี่
อันสึ
มือ
ฉันล้างมาแล้ว
น้อยเจ้าบ้านั่นมัน
เอาละ
โอ้ย
มาตรงนี้
โอ้ย
ทีนี้ก็เอาของที่ฉันต้องการมาได้แล้ว
โอ้ย ทำไมต้องให้พิงตรงนี้ด้วยกลิ่นไม่ดีเลย
เด็กหน้าตาบ้องแบ๊วคนนั้นน่ะแกนั่นแหละหมอบอยู่ได้
ยูกิ
แล้วคนอื่นที่เหลือปิดตาให้หมดแล้วห้ามขยับแม้แต่คิ้วหมากฝรั่งถ้าขยับมันจะโดนอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
บ้าที่สุดเลย
โอ้
แต่ก่อนอื่นเอาเหล้ากับบุหรี่มาให้ฉันซะก่อน เพราะฉันต้องปลอมตัวเป็นคนดีอยู่ในเมืองนี้ฉันก็เลยเลิกเหล้ากับบุหรี่ไปซะแล้ว ฉันรู้แต่ว่าตอนนี้ฉันจะได้เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิเมื่อกี้ผู้ชายคนนี้บอกว่าเด็กที่หน้าตาบ้องแบ๊วเขาบอกว่าอย่างนั้น หรือว่าจะเป็น ยูกิ ยูกิยูกิใช่ไหม อย่าเข้ามานะ
ตาแล้วทำไมยังรู้อีกหุบปากอยู่เฉยๆ
อันซึเจ็บนะ
แกบังอาจทำร้ายอันสืบเพื่อรักของฉันได้ยังไง แต่ว่า เป็นโชคของแกจริงๆที่เลือกฉัน ฉันเอาของที่แกต้องการมาให้แล้ว
บอกให้วางเฉยๆใครบอกให้กระแทกโต๊ะฮะ
เอาหน้า ฉันจะมาเป็นเพื่อนเล่นให้แกไงเล่า เดี๋ยวเวลาเล่นเกมแล้ว
เกมมาละ
เสียงนี่มันยูกิเหรอ ไม่ใช่นะถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่เพราะเป็นเสียงที่ฟังดูมั่นใจเหลือเกินไม่ใช่ยูกิแน่เป็นนักพากย์จาก UPC หรือเปล่าเนี่ย
โอ้เกมอย่างนั้นเหรอฉันจะสนใจขึ้นมาแล้วสิ เมื่อก่อนนี้ฉันชอบการพนันเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ
แต่ว่าไม่ใช่เกมธรรมดานะ แต่มันเป็นเกมแห่งความมืด เกมที่เดิมพันด้วยชีวิต
จะมองเห็นได้ยังไง น่าสนุกดีเหมือนกัน เปลี่ยนบรรยากาศซะบ้าง เด็กนี่ท่าทางจะบ้าต้องสอนให้มันรู้สึกสำนึกซะบ้างแล้ว ไม่ควรจะมาแย้มกับเรา
มันเงียบอย่างน่าประหลาด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
กติกานั้นมีข้อเดียว นั่นก็คือ ห้ามขยับนิ้วใดนิ้วหนึ่งใน10 นิ้วนี้ ที่ไม่เลือกเอาไว้เด็ดขาด
ได้
จะเลือกเอานิ้วไหนก็ได้ตามใจตัวเอง และขยับได้แค่นิ้วที่เลือกเท่านั้น เอาละ
นิ้วเป็นเล็บขบได้ไหม
ทีนี้ จะเลือกนิ้วไหนล่ะว่ามาเลย เก่งไม่กลัวกลัวช้า
อ๋อได้นิ้วที่ประตูหนีบก็ได้อย่างนั้นไม่ต้องถามแล้วต้องเลือกนิ้วชี้อยู่แล้วนิ้วชี้ที่เหนียวไกปืนยังไงเล่า
โอเค งั้นฉันเลือกเอานิ้วนี้
นิ้วโป้งอยู่ไหนอ้าวนิ้วโป้งนิ้วเดียวจะไปทำอะไรได้ล่ะเอาเถอะเดี๋ยวชนะแล้วค่อยส่งมันลงไปลงนรกกันแล้วกัน
เมื่อสัญญาณเริ่มเกม ให้ทำอะไรก็ได้ รวมทั้งเรื่องเหนี่ยวไกปืนด้วย เอาละ เริ่มนะ เริ่มเกมได้
<laughs> อีกเดี๋ยวเกมก็จะจบลงแล้ว อะไร จุดไฟเหรออ๋อยังไม่ได้จุดไฟบุหรี่เลยนี่นาลืมไป <laughs> เราจะให้มันใช้นิ้วโป้งจุดไฟให้เราเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่อยฆ่ามันทิ้งซะ มะเร็ง จงเจริญ
ไฟแช็กเนี่ยนะ ฉันไม่นาย เอาไปลงนรกด้วยกันเลย
อะไรนี่จะมาฌาปนกิจฉันเหรอเนี่ย
เหล้านั่นน่ะเป็นวอดก้าจากรัสเซีย มีแอลกอฮอล์อยู่ 90%
โอ้เฮ้ยอะไรเนี่ยขยับไม่ได้ ถ้าไฟแช็กตกไฟต้องลุกขึ้นแน่เลยแล้วตัวเราก็ต้องโอ้ไม่เป็นจุนเฮ้ยโอ้
แน่จริงก็ลองยิงปืนออกมาดูสิ
โอ้
รับรองว่าไฟแช็กจะต้องกระเด็นตกลงมาแน่
โอ้
ไปกันเถอะปะอันสึ
จุนเป็นแบบนี้บ้าที่สุดเลยจริงๆด้วย ทำแบบนี้ก็สิ้นเรื่องนี่นะ เรียบร้อย
ในที่สุดนายก็ทำตามกติกาไม่ได้จริงๆ
อะไรกันเนี่ย ตาที่หน้าผากนั่น
เกมแห่งความมืดเป็นเกมที่ดึงธาตุแท้ของคนออกมา คนที่ทำลายกติกา ต้องถูกเกมลงโทษ
เฮ้ยอ๋อเด็กบ้าเฮ้ยจะมากเกินไปแล้วนะ
ประตูแห่งความมืดเปิดออกแล้ว
อ๋อเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ ฮะว้าอ๋อ
ฮะ
ฮะ
อุ้ยเย้ยโอ้โห ใครก็ได้เฮ้ยเร็วเข้าใครก็ได้ช่วยดับไฟให้ทันที
เฮ้อ ถ้างั้นก็เลิกทำงานพิเศษแล้วดิ
คงต้องพักไว้ก่อนอะเพราะทำแต่งานพิเศษก็ไม่มีเวลาไปไหนกับยูกินะสิ
จริงเหรอ
นี่ เอ๊ะแต่ว่าไม่รู้เจ้าของเสียงนั้นเป็นใครกันแน่นะ ใครกันแน่ที่ช่วยเราเอาไว้อะ
โอ้ยช้าจังเลย นี่ไงร้านข้าวหน้าเนื้อที่เพิ่งเปิดใหม่วันนี้นะเห็นเขาว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เจอเลยครับเจอเลยครับแกจะเอ๋ย
เชิญเลยค่ะ
เอ้ยนี่พวกนายยังทำอยู่อีกเหรอ
เอ้ย
โธ
ฮะ
่
ก็แหมมิเหอะอยากได้เสื้อผ้าใหม่นี่นาแฟชั่นใหม่ๆทั้งนั้น
ส่วนฉันอะนะจะให้ทำอะไรก็ได้ยอมทั้งนั้นถ้าได้อยู่กับมิโฮจังแบบเนี้ย
เอ้ย
Call my name 誰かが呼ぶ声。